สวัสดีครับ การนำเสนอการเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์มือถือด้วยตนเองด้วยวิธีง่ายๆ ไม่ได้มีเจตนาอื่นใดนะครับ เพียงแค่อยากจะให้ทุกท่านได้ประหยัดในภาวะของเศรษฐกิจที่ย่ำแย่นะครับ อะไรที่พอจะซ่อมหรือทำเองได้ก็ลองทำดูนะครับ ผมได้เรียนรู้และก็ลงมือปฏิบัติ คิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านที่ใช้โทรศัพท์มือถือ แล้วมีปัญหาในเรื่องของหน้าจอแตก ต้องเสียค่าใช้จ่ายจำนวนมากในการซ่อมหน้าจอ ผมคิดว่าทุกคนสามารถที่จะเปลี่ยนหน้าจอได้ด้วยตนเองนะครับ ผมจึงทำคลิปสรุปวิธีการง่ายๆ มาเป็นเคสตัวอย่างให้กับผู้ที่สนใจได้ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ ก็จะช่วยให้ท่านประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากยิ่งขึ้นครับ เชิญติดตามรับชมการเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์มือถือด้วยตนเองด้วยวิธีง่ายๆต่อไปครับ วันนี้ก็มีมาให้ได้ซ่อมอีกหนึ่งเครื่องนะครับ อันนี้เป็น Vivo V9 นะครับ สภาพเครื่องก็เละเทะนะครับ ดูครับ แกะฝาหลังอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะซ่อมได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ก็จะลองดู อาการก็คือหน้าจอแตกหมดเลยครับ ก็จะต้องเปลี่ยนหน้าจอออกนะครับ ก็ได้สั่งหน้าจอของ Vivo V9 ถ้าไปซ่อมร้านก็หลักพันขึ้นนะครับ แต่สั่งหน้าจอมา 267 บาทนะครับ ได้อะไรบ้างมาดูกันนะครับ นี่เป็นหน้าจอนะครับ หน้าจอ นี่เป็น Vivo V9 ได้ฟิล์มนะครับ โอเค กับการเปลี่ยนเครื่องหน้าจอเครื่องนี้นะครับ ซึ่งสภาพแกะฝาหลังมาเรียบร้อยนะครับไขควงชุดไขควง กาวเอาไว้ล้างกาวแปรงสีฟันเก่าๆน้ำยาล้างกาวอ่ะเราพร้อมมาไปลุยกันครับอันดับแรกก็แกะเซ็นเซอร์ออกก่อนนะครับ เซ็นเซอร์นิ้วมือนะครับแกะออกนะครับแกะออกแล้วจัดการขันน็อตนะครับขันน็อตฝาหลังเลยนะครับนี่ออกมาแล้วครับแกะฝาบนเรียบร้อยทีนี้ก็จะเอาแบตเตอรี่ออกนะครับล็อกแบตเตอรี่ครับเราก็จะดันหน้าจอตรงนี้ออกมานะครับสายแพรก่อนครับ แกะได้ครับตรงนี้นะครับ แกะสายแพรออกอันนี้ดึงออกเลยนะครับนี่เป็นสายแพรของหน้าจอครับ เวลาจะเอาหน้าจอนี้ออกไม่ยากนะครับเราก็ใช้ไขควงนะครับ ดันเลยครับดันตรงนี้นะครับผมจะลองดันดูนะครับดันเข้าไปเลยนะปึ๊บออกแล้วนะครับ ดันไม่ยากครับหน้าจอเก่าที่มันแตกครับ ทีนี้เราไปทำความสะอาดบริเวณนี้นะครับ ที่มันมีกาวเก่าติดอยู่นะครับนี่สะอาดแล้วนะครับ นี่ก็จะลงกาวนะครับ เวลา ลงกาวนะครับเราก็กรีดให้ ตามด้านข้างนี้นะครับ เส้นเดียวเลยนะครับ เราจะไม่ทำให้กาวมันเยอะเกินไปนะครับเพราะมัน พอดีนะครับไม่ต้องใส่เยอะเกินไปนะครับ แล้วก็กรีดไปเส้นเดียวเลยครับ ทีนี้ก็เอาหน้าจอใหม่มานะครับ เราก็จะประกอบหน้าจอใหม่เข้าไปในเครื่องนะครับ สอดสายแพรเข้าไป ตรงนี้นะครับ จับให้เข้าที่ ประกอบสายแพรเข้าไป หลังจากที่เราประกอบหน้าจอ เข้ากับตัวเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดสายแพรเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะเอาแบตเตอรี่ใส่คืนเข้าไป ใส่ขั้วของแบตเตอรี่นะครับไปเรียบร้อย เราก็จะมาทดสอบนะครับว่า หน้าจออันนี้ที่เราเปลี่ยนใหม่เนี่ย จะใช้ได้หรือไม่นะครับกดที่ปุ่มสวิตช์เลย โอเคนะครับ แสดงว่าหน้าจอ ใช้ได้ปกตินะครับโอเค ลื่นไหลครับ โอเคครับนี่คือการเปลี่ยนหน้าจอนะครับสำเร็จแล้วสำหรับ Vivo V9 นะครับทีนี้เราก็จะ ประกอบเครื่องเข้าเหมือนเดิมนะครับ อันดับแรกฝาปิดแล้วครับ ประกอบเข้าไป น็อตครับ หมุนน็อตเรียบร้อยครับ ทีนี้ก็ ใส่ตัวสแกนนิ้วมือครับ ใส่เข้าไปปุ๊บ เรียบร้อย ทีนี้ก็ ประกอบฝาหลังนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาครับ โอเค เรียบร้อยครับ ปิดงานปิดจ็อบนะครับสำหรับเครื่อง Vivo V9 โอ้โหใช้เวลานานพอสมควรนะครับภารกิจเยอะแล้วก็ มี อุปสรรคกีดขวางเยอะแยะไปหมด <laughs> นะครับแต่ก็สำเร็จครับเปลี่ยนหน้าจอเครื่อง Vivo V9 มูลค่า 267 บาท นะครับ ขอบคุณครับ